พอถึงธงสีแดงแล้วค่อยยกคันเร่งนะครับ เพราะว่าการปรับเบาะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เราขับได้แค่เนี้ย นอกนั้นคือกลัวไปแล้วอะ
IG ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับกลับมาอีก episode นะครับ กับ Patrick the one you know นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นอีก episode นะครับ วันนี้มา test drive Audi รุ่น RS หลาย ๆ รุ่นเลยนะ <laughs> คือผมมามีโจทย์อยากจะหารถแบบเยอรมันที่แบบว่ามี performance สูง ตอนแรกก็จะมี AMG ไม่ก็ M ไม่ก็เป็น RS ซึ่งวันนี้ก็เลยอยากจะมาลอง RS ดูบ้างอะไรเงี้ย คือส่วนตัวเองอ่ะไม่ค่อยมีประสบการณ์ driving กับรถ RS มากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้นะครับมี guest มาคนหนึ่งด้วย นี่พี่ดราฟนะครับ
เห็นเขาทำก็เลยทำตามครับ สวัสดี
คือจริงๆอ่ะพี่ดราฟอ่ะก็เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว จริงแล้วคือรถมันอ่ะวันนี้ที่มาดูมันเป็นรถ4ประตูมันนั่งได้หลายๆคน ก็เลยอยากจะพาเพื่อนมาลอง test ด้วยมาลองนั่งด้วยกันอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกหาคนขับรถให้ จะได้ลองนั่งข้างหลังว่าสบายไหม
อ๋อโอเคครับแหม โอเคได้ด่าไม่ได้ครับวันนี้คือรายการของเพื่อนผมเองครับ เกือบด่าไปแล้วหลายหลายจอบอยู่นะ
ก็เดี๋ยวนี้เรารอคิวเรานะ คือเขาให้เลือกได้เลยว่าจะขับรุ่นไหน แน่นอนเราเองก็ต้องเลือกรุ่นที่แบบ
top form
top form หน่อย <laughs> ก็อ่ะนะ เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน โอเค คือก็ระหว่างรอ test drive เข้ามาซวยข้าวเหนียวก่อน <laughs> คือบางคนอาจจะหน้าคุ้นๆนะว่าเคยเห็นพี่ดาวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเคยดู MV ของ Getsunova นะครับ ใช่ครับเคยเล่น MV กับแฟนเก่าผม <laughs> โลกกลมดี แต่ก็อันนั้นเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว จริงวันนี้ที่เล็งเอาไว้นะ อยากลอง RS4 RS5 RS6 แล้วก็ TTRS จริงๆแล้วในใจคืออยากได้ 4 ประตูมากกว่า เพราะรถ 2 ประตูที่บ้านอะเยอะมากแล้ว
เอามาให้หน่อยก็ได้นะสองประตูอะ
ตลก
แล้วจะเก็บไว้ทำไมอ่ะมีไว้ทำไมเยอะแยะ
มันต้องใช้รถใช้งานใช้ทุกคันรักทุกคัน
ในบ้านมีกี่คัน
ยังไม่บอก เดี๋ยวไปบอก episode อื่น
โหแม่
โอเคพอก่อนเดี๋ยวเรารอ test ขอกินก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูรถอีกคันนะครับ คือ Audi RS7 นะครับ คือแน่นอนวันนี้ที่เรามาดูเนี่ย เราอยากจะหารถที่มัน practical รถที่มันนั่งได้หลายคนใช่ปะมีคันหนึ่งที่แบบเป็น 4 ประตูแล้วนั่งได้หลายคนนี่ แล้วเราก็เลยจะต้องมีนางแบบมาด้วยนะครับ
แพทริกคิดว่า6คนพวกเราอ่ะนั่งรถคันนี้ได้เปล่า
ได้
ได้จริงเหรอ
นั่งตักก็ได้
ตอบไม่ถูกเลยมึงอ่ะไปนั่งข้างหลังดีกว่ามึงอ่ะไปนั่งข้างหลัง
นั่งตักครับ ชอบไหมครับคันนี้ ชอบเหรอ ใช้ด้วยกันแล้วกัน
โอเคครับอ่ะลองนั่ง4คนข้างหลังได้หรือเปล่า
ลองนั่งสี่คนข้างหลัง
ได้ใช่ป่ะครับ
คือถ้าเกิดมีคนหนึ่งติดก็คลัสเตอร์ RS7 นะครับ ตรวจแล้วทุกคน ATK แล้วใช่ไหมนั่งไปพัทยาอย่างนี้สบายไหม
สบายค่ะไปหัวหินดีกว่าไปไกลๆเลย
ไปหัวหินเดี๋ยวนี้ผมว่า RS วัยรุ่นขับเยอะขึ้นนะชอบป่ะแบบผู้ชายขับ
ถ้าขับออดี้ก็ชอบทุกรุ่นอยู่แล้ว
ขายเก่งครับขายเก่ง
ผมขับโตโยต้าครับแต่ว่าเป็นล้อออดี้อย่างนี้ได้
เดี๋ยวลงกันดีกว่าเดี๋ยวเขาเมื่อย
หายใจไม่ออกกันครับ
ก็เดี๋ยวมาพูดถึงสเปคตัวรถบ้างคันนี้เนี่ยมี600แรงม้าเป็นเครื่อง V8 นะครับก็จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับใน RS6 แต่ด้วย RS6 จะเป็นทรง Avant ซึ่งจะเป็นทรง 5 ประตูอันนี้จะเป็นทรง 4 ประตูคือถ้าคนที่ต้องการความ practical และความแรงในคันเดียวเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากๆนี่แล้วก็ประตูก็เป็น frameless ด้วยนะครับก็คือจะไม่มีขอบประตูทำให้ดูแบบสปอร์ตมากเลยนี่เวลาปิด แล้วสีเนี่ยชื่อสีว่า Nardo Grey นะครับเป็นสีที่คนก็ได้ยินชื่อนี้บ่อยแล้ว Nardo Grey อะไรอย่างเงี้ยแล้วล้อเนี่ยให้ดูเลยว่าล้อใหญ่มากล้อนี่ขนาด 22 นะครับแล้วก็เป็นทรงแบบ Diamond Cut เลยปกติไซส์แม็ก 22 ในส่วนมากเราจะเห็นใน SUV อะไรอย่างงี้ใช่ปะอันนี้ใส่อยู่ใน RS7 นะครับเรามาดูข้างหน้าคือด้วยดีไซน์ของ Audi นะครับ RS เนี่ยแน่นอนก็จะมี badge RS อยู่ข้างหน้าและซึ่งดีไซน์มันจะเป็น signature ของมันเลยจริงๆแล้วแอบคล้ายๆแบบ Lamborghini นิดนึงตรงที่แบบไอ้ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยถ้าลองสังเกตดูนะ grille ข้างหน้าเนี่ยจะคล้ายๆแล้วก็แปลกนะหลังๆนี่ดีไซน์แบบเป็น hexagon เหมือน Lamborghini อะ <laughs> ก็อย่างว่า Lamborghini เป็นของ Audi นะครับไฟที่ดีไซน์เนี่ยยังคงเป็น heritage ของ Audi ผมว่าดูดีมากเลยแล้วดูสปอร์ตมันจะเป็น signature ของหลายๆรุ่นเลยนะครับและเดี๋ยวนี้ราคาผมว่ามัน dump ลงมาจากแต่ก่อนอย่างแต่ก่อนซื้อ RS5 จำได้เลยตอนเครื่อง V8 เครื่อง NA อะเพื่อนผมซื้อป้ายแดงแพงมากได้เกือบ10 ล้านอะแต่ตอนนี้มัน dump ลงมาแบบ5ล้านปลายป่ะ5ล้านกว่าๆอ๋อมาดู boot lid ข้างหลังนะครับพื้นที่ข้างหลัง
โอ้ว้าว
นอนได้เลย
มึงเราว่ามึงไปนอนดิลองดูดิ
นอนได้คอนเซปต์เรา boot lid test อยู่แล้วนะครับ
แล้วอย่างงี้ผู้หญิงจะเข้าได้อีกคนหนึ่งปะ
อันนี้น่าจะนอนได้อีกที่นะครับข้างหลัง ลองดูไหมครับ ในบรรดา Audi รุ่น RS เนี่ยชอบรุ่นไหนที่สุด
ต้องตัวใหม่เลยค่ะ10 ล้าน
ต้อง10 ล้าน
ล้านเท่านั้น
ชอบว่า10 ล้านเท่านั้นไม่ถึง10 ล้านไม่โออ่ะถ้าส่วนตัวแล้วชอบสีอะไรเป็นคนชอบรถสีอะไรครับ
สีเขียวนะ
ชอบสีเขียว
อะไรเงี้ย
อ๋อ
รู้สึกว่าเหมาะกับเราค่ะ
ชอบ TTS นะครับใครสนใจซื้อให้ก็นี่ครับ IG ชื่ออะไรครับ
เนียนมาก
ฝาก IG ของไอรีนด้วยนะคะ IRENEEICE ค่ะ
โอเคแล้วก็
ลีโอลีโอค่ะเป็น LEOLLEOOO
โอเคไปติดตามกันได้ไปติดตามกัน
เขาพูดอ่ะจะได้ยินหรือเปล่าเวลาไปตัดต่อมันจะได้ขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินจริงๆ
จริง following อยู่แล้วไง
อย่างนี้อยู่ถามของสองคนนี้เดี๋ยวเราไปถามสองคนนู้นดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ฝั่งของผมคือชุดดำ
ในฝั่งชุดดำมา
ชื่ออะไรนะครับ
โยโกะค่ะ
โยโกะเป็นคนญี่ปุ่นเหรอครับ
เป็นลูกครึ่ง
อ๋อ
อันนี้ก็ลูกครึ่งเหมือนกันครับ ครึ่งคองโก
แล้วลูกครึ่งฮ่องกงโอเคแต่ไม่เป็นไร IG ชื่ออะไรครับ
YYOKOO ค่ะ
โอเคครับผมแล้ว
OILARISACOOL ค่ะ ออยอลิสาคู
นี่
อ่า
โอเคเดี๋ยวแท็กไว้ให้เดี๋ยวแท็กไว้ให้
โอเคได้
หล่อไหมครับหล่อไหมผมหล่อไหมเคยดู MV Casanova ไหมครับ
พอไม่ต้องขายเยอะโอเคก็
โอเค
ลอง
ฝาก IG
อยากจะฝากขายอะไรอีกไหมครับ
ติดตาม Audi สิคะ
นะติดตาม Audi
ติดตาม Audi ได้นะคะที่งานมอเตอร์โชว์นี้ค่ะ วันที่ 21 ถึงวันที่
อืม
7 ได้ค่ะ
ใช่พวกเราก็อยู่
พี่ๆจะอยู่อ๋อเหรอโอเคได้ครับ
ถ้าอยากไปเจอนะครับไปบูธ Audi
ไม่ได้อยากไปดูรถไม่อยากดูพี่ๆเขา
ไม่อยากไปดูรถ
ก็ได้ดูเราก็ได้
โอ้โอเคได้ครับผม
ตามไปดูนะครับมอเตอร์โชว์
ได้
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคันแรกนะครับก็คือ เป็นตัว RS5 ราคาอยู่ที่5,999,000 ก็คือตี
ถือว่าแพงปะ
6ล้านน่ะกูยูว่าแพงมาละ
ก็เรามีปัญญาซื้อแค่ล้อนอกนั้นเราก็ไม่ได้สนใจแล้วอ่ะ
นั่นแหละแสดงว่าแพงไอ้ก็ว่าแพง
โอเค
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะไปลองดูคันนี้มัน450แรงม้าเป็นเครื่อง V6 นะครับเป็นเครื่องเทอร์โบ 0 ถึง 100เนี่ย 3.9 วินี่ดูข้างหลังก่อนจะเป็นอีกคันที่จะลองนะคือ RS6 คันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ RS7 ที่เมื่อกี้เราดูใช่ปะคันนี้จะเป็นแบบทรง
อ่า
Avant ซึ่งเป็นแบบเป็น5ประตูแต่ตอนนี้ไม่มีใครดูรีบเอาไปขับเร็ว <laughs> คือส่วนตัวนะชอบมากตรงที่มัน practical มากเก็บของข้างหลังได้เยอะมากวิ่งไปต่างจังหวัดนะสบายมากพูดเลยถ้ามีคันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวไปลองขับดูเลยให้พี่ดับลองขับด้วยคันนี้ ก็โอเคนี่ RS4 ด้วยคันนี้เนี่ย450แรงม้าคันนี้จะแรงน้อยกว่า RS6
โอเค
โอเคเนี่ย456เลยก็คือ line up อย่างนี้เลยแต่คันนี้ไซส์มันจะเล็กลงมาหน่อยถ้าเกิดดูข้างในอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่นั่งมันจะไม่ได้ใหญ่เท่า
อ๋อ
RS6 แน่นอนมันคนละไซส์แต่ด้วยความที่มันเล็กเนี่ยมันคล่องแคล่วกว่าก็เดี๋ยวต้องไปลองดูว่า feeling เนี่ยเป็นยังไงรับสาวได้ทุกคน
ได้แต่ว่าได้แค่สองคนสามคน
เฮ้ยเนี่ยดูดิข้างหลังเนี่ยอยู่อาจจะแบบไปปาร์ตี้แค่ after party พาไปนงไปไหนเนี่ยขนเพื่อนขนสาวไปไลฟ์สไตล์อยู่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่พื้นที่นั่งอ่ะอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไอตัว RS6 นะครับแต่ว่าภายในใช้ได้เลยด้วยความที่เป็น RS เนี่ยลูกเล่นมันก็จะมีแบบ Carbon Fiber Dash Alcantara Steering Wheel นะครับเกียร์ knob ก็เป็น Alcantara เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่ง Audi TT RS นะครับมันจะมีความ sporty มากกว่ารถมันจะคล่องแคล่วกว่าด้วย wheelbase ที่สั้นกว่าด้วยความที่มัน wheelbase สั้นน้ำหนักเบากว่ามันจะสามารถ rotate รถได้เร็วกว่า
อ่าอ่าอ่า
นึกออกใช่ไหมอาการ body roll หรืออะไรเงี้ยจะน้อยกว่าแล้วก็อีกอย่างนะอันนี้400แรงม้า 2.5 ลิตรนะครับคันนี้มีราคาอยู่5 ล้าน 3ลองคิดดูดิมัน double ของ TT ธรรมดานะ
อืมอืม
ใช่ใช่อันนี้จะให้ performance ที่ดีมากๆก็เดี๋ยวไปลองขับมันเดี๋ยวเขารอแล้ว
โอเค
โอเค
Turn up.
โอเคตอนนี้ก็มาลองใน RS4 ก่อนนะครับ
ยูเทิร์นครับ
เอามาจัดมา
รอบหนึ่ง
อันนี้ไปได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยครับ
อ๋ออันนี้คือเหยียบได้เลย
เหยียบได้เลยครับ พอถึงธงสีแดงแล้วค่อยยกคันเร่งนะครับ อ่า
โอเครู้เรื่อง
โอเคครับชะลอชะลอนิดนึงเดี๋ยวเรายูเทิร์นครับ เบาๆครับ
แหม
อ๋ออันนี้จะเป็น hairpin อย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้ก็เบาครับ นิดนึงโอเค ตรงไปเรื่อยก่อนตรงนี้ speed limit อยู่ประมาณไม่เกิน 60 นะครับ
โอเค
วางมาปลายครับ โอเคครับช่วงนี้เบาครับเบาเดี๋ยวจะยูเทิร์น
โอ้ยแต่มันแรงดีนะ แบบโอเคเลยอะ เหยียบโอเค
ใช่ครับ
เลยแบบ
โอเคครับพร้อมครับไปได้เลยครับ
ใช่
ยกคันเร่งครับเบา เราจะให้เห็นอัตราเร่ง0 ถึง 100ว่าประมาณกี่วิ อันนี้ข้างหลังจะถ่ายไม่ได้เลยนะถ้าขับ
อ๋อ
ใช่ใช่ กันไปครับเร่งครับซ้าย ขวาครับ
Oh God
โอเค
ปวดหัว
โอเค <laughs> เป็น Family Car นะครับ
Damn.
เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้พี่ดราฟมาขับบ้างนะ
โอเคครับ
ให้ noob แบบ
เออ noob กูมีว่า noob แม่ง <laughs> Oh my god กลิ่นยางมะ
โอเคถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วก็
โอเค
เพราะว่าการปรับเบาะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
เราขับได้แค่เนี้ย นอกนั้นคือกลัวไปแล้วอะ
แล้วก็เดี๋ยวเรายูเทิร์นครับ
อ๋อโอเค ไปต่อได้นะ
อัตราเร่งครับตรงนะยาวถึงธงแดงแล้วค่อยชะลอเบรก
โอเค
โอเคเบาครับเบาเดี๋ยวเราต้องยูเทิร์น
โอ้ this is nice.
รถ grip ป่ะ
ดีนะ
ครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปขึ้นคันเบอร์11นะครับ
อ๋อ
โอเคครับ
ใช่ครับ
Nice.
เราเปลี่ยนอีกคันนึงนะ
โอเค
คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาลอง test แบบ อยากจะลอง test แบบรถ Family Car จะมี Family แล้วพูดเล่น
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้ขึ้นรถที่เอาไปซิ่งแบบเนี้ย
S6 ขออนุญาตออกนะครับ เดี๋ยวเราออกได้เลยครับ
แต่รู้สึกว่าเบรกมันนิ่มกว่า นะ
แอบกลัว แอบกลัวเบา
แต่คันนี้รู้สึกว่ามันสูงขึ้นนะครับ
ทัศนวิสัยมัน
ทัศนวิสัยมัน
ๆ ก็คือขับสบายกว่าว่างั้น
เออคันนี้รู้สึกว่ามันจะแบบขับได้สบายกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็เดี๋ยวไปนะครับ
คือ
โอ้แต่รู้สึกได้ว่าแบบรถมันหนักกว่า RS4 เยอะครับ
Oh god.
ชะลอนะครับ รอสัญญาณธงเขียวครับค่อยออก โอเคไปได้ครับ
เหนื่อย
โอเคหักหลบด้านขวานะครับ
Bro.
อะไรบ้างครับหรือว่าจะต่อรุ่นอื่นอีก
อ๋อเดี๋ยวให้อีกคนหนึ่งขับครับ
ขับรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
รุ่นนี้ครับ
งั้นเดี๋ยว
ทีนี้เราเข้า
นะครับ ขับต่อ
อ๋อการจะอ้วก
เราเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้
โอเค
พี่ตาผมขับแล้วนะครับ
แต่เมื่อกี้ที่ลองขับดูแบบรู้สึกว่ารถมันหนักขึ้นแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าแบบ รอรอบตอนออกตอนช่วง slalom เนี่ยรู้สึกว่า body roll ไอ RS4 น้อยกว่า
เมื่อกี้เรานั่งข้างหลังอะเรารู้สึกว่ามันไม่เสียวเท่ากับอีกคันหนึ่งอะมันเหมือนรู้สึกมันปลอดภัยกว่าแล้วแบบไม่รู้ว่า โอเค
ว่าเสียง แบบ โอเคนะ
อีกรอบหนึ่งได้ป่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรอ กลิ่นข้างในแอบเหมือนอูรุสอะ <laughs> ตอนนั้นเหมือนอูรุสที่เราเคยไปขับอะกลิ่นข้างในคล้ายๆเลยนะอาจจะด้วยหนังอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน เอาจริงที่นั่งแอบไม่รู้สึกว่ามันโอกตัวขนาดนั้นนะเรารู้สึกมันนั่งสบายวันนี้โยนโค้งมันก็ยังมีตัวไหลบ้างมันก็โอเคสำหรับแบบ long cruising ไปไกลๆขับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคือตอนนี้อย่างที่บอกคือแบบยังกำลังหาแบบรถ4ประตูที่มันแบบ performance แบบแรงๆอย่างเงี้ยนะคันนี้นี่ตอบโจทย์มากเลยแต่ที่ไม่ตอบโจทย์คือราคานะครับ <laughs> ราคาไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
โอเค
ใช่มีที่ปิดม่านตรงนี้ด้วยโอ้ยแต่ไม่ไฟฟ้าเหรอปิดนะครับเผื่ออยากจะ private อะไรอย่างงี้หลังรถ <laughs> โอเคเสร็จละเดี๋ยวเปลี่ยนไปขับคันอื่นมั่งเมื่อกี้ก็ลอง RS6 เสร็จละ ซิงเสียงกัน ระหว่างที่เจมกำลังเซตกล้องนะครับเนี่ยเดี๋ยวคันต่อไปคือเราจะมาลอง Audi TT RS นะครับคือจริงๆเมื่อกี้คันนี้ที่ลองได้ยินเสียงมันวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ยคันนี้เสียงดีมากเลย เดี๋ยวลอง ไปได้เลยนะครับ
ไปได้เลยครับธงเขียวแล้วไปได้เลยครับเร่งให้สุดได้เลยครับ ชะลอความเร็วแล้วก็ชะลอความเร็วลงมาครับ เผชิญแคบขวาครับ วิ่งไปหาร่มน้ำเงินครับ เป็นสถานีของ Boost Test ครับ
ครับ
ปัก
ก็โอเคนะรู้สึกคล่องแคล่วกว่าหลายๆรุ่นอื่นเลยอะด้วย wheelbase ที่สั้นกว่าด้วย ไปได้เลยนะครับ
รอบเลยครับไป รอความเร็วครับ
ทำไมมัน short shift เองอะครับ <laughs> มันเปลี่ยนเกียร์ short shift เอง
ขาขวาเบรกรอความเร็วครับ
โอเค
ซ้ายช่องนี้ช่องใหญ่
ออกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
โอเค
อ่า
ร้อยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ โอเคไปเลยนะครับ ใน TT จะ firm กว่า
ใช่
แต่อันนี้จะ comfort มากกว่า รู้สึกว่าเอนไปใน comfort มากกว่านะครับ
รถมันหนักกว่า TT อะครับ
ใช่ แต่เบรกโอเค
ด้านในเลย
ครับ
จะหาช่องเข้าได้
ได้ โอเค แต่คือรู้สึกได้ว่า โอเค รถมันแรง รถมันมีกำลัง
ใช่ครับ
แล้วก็ในเทียบใน segment เดียวกันอย่างเงี้ย โอเคเลยอ่ะ โอเคคือตัวเลขแต่ช่วงล่างอาจจะไม่ firm เท่าพวก TTS อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่เสียงน่ะดุ
ใช่ เสียงโอเค เสียงโอเคเลยมีเสียงพ็อปในเสียงอะไรด้านหลัง
ใช่
นี่ก็แบบดี
ระบบเบรกก็เอาอยู่
ระบบเบรกครับ เบรกเอาอยู่ครับ ได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคก็เมื่อกี้เราไปลองขับกันเสร็จแล้วนะ ลองขับกัน 4 รุ่นเลย แต่ว่าตอนที่พี่ดราฟขับ TTRS กับ RS5 ไม่ได้ติด GoPro คือจะสรุปให้ฟังนะ แบบจาก feeling ตัวเองเลยนะ ตอนเนี้ยที่ชอบ feeling การขับขี่แบบคมนะ คือ TTRS รู้สึกได้ว่าแบบหน้ามันไวอ่ะใช่ป่ะรู้สึกว่า
อืมรู้สึก
ด้วยตัวรถที่มันเบาอ่ะและอย่างว่ามันมีความ sporty มากกว่า wheelbase สั้นกว่า แต่ที่ไม่ชอบคือเกียร์ เกียร์มัน short shift ให้เองอ่ะคือจากเกียร์ 3 ไปเกียร์4อ่ะมันยังไม่ถึง redline มัน shift ให้เอง แบบไม่ต้องมายุ่งได้ไหมอ่ะนึกออกปะ แบบคืออยากจะ control เองอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นคือแบบไม่ชอบ แต่ว่าที่วันนี้ขับแล้วรู้สึกว่าโอเคอ่ะรู้สึก RS4 อ่ะกับ RS6 คือด้วยรถที่มันเป็นทรง Avant ของ Audi เนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปซิ่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยขับขี่อย่างเงี้ยมันเหมาะกับไปต่างจังหวัด
อันนี้คือที่พูดมานะเรากำลังคิดอยู่ว่าเราขับอะไรไปเราจำชื่อไม่ได้เลยเราแค่รู้สึก <laughs> ได้ว่ามันมีความแบบคล้ายกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราที่แบบว่าได้ออกมาทำอะไรแบบนี้คือทุกอย่างอ่ะมันก็คือมันรู้สึกถึงความเขาเรียกว่า stability ของรถอ่ะ
อืม
เออขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็รู้สึกปลอดภัยอ่ะไม่รู้มันพูดยังไงอ่ะ
ใช่ป่ะล่ะพี่ดำไม่เคยลองขับแบบรถที่มันแรงขนาดนี้ใช่ป่ะล่ะแล้วเป็นไงชอบป่ะ
ใช่ใช่ ชอบ
ติดใจอะ
ติดเขาเรียกว่าใจสั่นนะเพราะว่ากลัวเนี่ยแหละ
คือถ้าเกิดคนที่ไม่เคยแบบ experience แบบ 400 600 ม้าเนี่ยจะเหวอใช่ป่ะแบบเหยียบแบบโอ้
โอเค ใช่เวอร์เวอร์
shit ก็ถามว่ามันแรงไหมแรงทุกรุ่นเลยวันนี้ที่ลองอ่ะเครื่องบางทีมันแชร์เครื่องบล็อกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกันที่ต่างคือการเซ็ตช่วงล่างนะครับถ้าถามรูปทรงที่ชอบ RS5 RS5 2 ประตูอ่ะ
อ๋อโอเค
จำไม่ได้
จำไม่ได้
การขับขี่แบบ sporty ชอบ Audi TTRS แต่ความ practical ความแรงเวลาแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกชอบ RS4 กับ RS6 มันเหมือนเป็นแบบทรง GT cruising ไกลๆแอร์เย็นเพลงเพราะ
สาวต้องประทับใจแหละ
จับมือบีบขาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
อืม
ส่วนตัวแล้วอ่ะถามว่าเป็นอีก choice ไหมในการเลือกซื้อคือยังอยากลองแบรนด์อื่นๆก่อนนะตอนนี้เราเหลือไปลอง AMG ที่เล็งเอาไว้อยากไปลอง CLS 53
ออดี้ที่ขับไปอ่ะมันคือรุ่นตัวไหน
น่าจะพวก RS4 ราคาพอๆกัน ก็เพื่อนๆชอบรุ่นไหน อยากให้ผมแบบซื้อรุ่นไหนอะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับ เป็นอีก choice หนึ่งก็ประมาณนั้นแหละก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า ก็คือวันนี้ก็ให้มาดูมาลอง test ดูอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็อยากจะปิด vlog เป็นเท่านี้ก็ยังไงก็ฝากช่องพี่ดราฟด้วยนะครับ Draft Eugene
Draft UG นะครับ
ไปช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับ ช่องพี่ดราฟเป็นช่องใหม่
ใช่ครับ ผมไม่มีผมต้องการ subscriber เยอะๆ sponsor จะได้เข้ามานะครับเพจมันจะเป็นแบบว่าการสอนภาษาอังกฤษอาจจะมีไลฟ์สไตล์นะครับ
ก็รู้จักพี่ดราฟมานานเรามาออกเล่นๆสนุกๆกันนะวันนี้แบบถ่ายคลิปชิวๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ
ใช่ครับ สนุกมากจริงๆ
subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม subscribe the one you know ด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง ไปละขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Turn up.